กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมผมศิริพงษ์เจ๊กว้างโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเทอร์โบนะครับผม ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญรุ่นสองนะครับผมของหลวงพ่อไฉนนะครับผมที่สร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับผมแต่ก็ ถือได้ว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมที่ออกที่วัดป่าคุณากรอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเพราะฉะนั้นเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกของจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมหลวงพ่อเคยออกเหรียญรุ่นหนึ่งมาแล้วนะครับผมที่วัดหนองแกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับผมเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับผมจะห่างกันจากเหรียญรุ่นนี้ประมาณ สองปีนะครับผม นี่ฮะ เหรียญรุ่นนี้เรียกว่ารุ่นสร้างเจดีย์นะครับผมรุ่น ถือเป็นรุ่นแรกนะครับผมของจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ของวัดป่าคุณากรนะครับนี่ฮะ เหรียญหลวงพ่อไฉนไม่ว่ารุ่นไหนรุ่นไหนนะครับผมมาในระยะหลังนี่ฮะวัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับผมเนื่องจากมีศิษยานุศิษย์ทั้งในและต่างประเทศนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วความต้องการของลูกศิษย์ลูกหาที่จะมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อไว้ในครอบครองเนี่ยก็ถือว่า มีความสูงขึ้นโดยลำดับนะครับผมเหรียญของหลวงพ่อในแต่ละรุ่นนะครับผมก็มีราคาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมก็จะมีเห็นกลุ่มของลูกศิษย์นะครับผมที่มีเพจตาม เฟซบุ๊กนะครับผมมีกลุ่ม เล่นหาเช่ากันราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็เลยนำเอาเหรียญที่เรียกได้ว่าเป็นเหรียญในยุคต้นๆนะครับผมของหลวงพ่อนะครับผมมานำเสนอนะครับ ก่อนอื่นก็ จะขออนุญาตนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมพูดโดยพื้นฐานนะครับผมว่า มีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับผมโดยสังเขปนะครับผมหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนี่ท่านก็จะเป็นพระรูปหนึ่งนะครับผมที่ มีความเมตตาต่อ ศิษยานุศิษย์เป็นอย่างมากนะครับผมแล้วก็เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับผม มีความแตกฉานใน วิชาอาคมอักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการสักยันต์การทำตะกรุดนะครับผมหรือว่าเป็นที่พึ่งทางใจในการดูดวงนะครับผมให้กำลังใจโดยการลงละลงนักหน้าหน้าทองนะครับผมแล้วก็มีความเชี่ยวชาญ ในอักขระเลขยันต์นะครับผมอย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะครับผม มีลูกศิษย์ลูกหา ในแต่ละวันแต่ละวันนะครับมานมัสการท่านจากที่ต่างๆครับผมไม่ขาดสายเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่เป็นที่น่าแปลกใจอะไรนะครับผมที่วัตถุมงคลต่างๆของท่านจะ ได้รับความนิยมนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมภาพรายละเอียดความสวยงามนะครับผมของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อไฉนนะครับผมที่ออกที่วัดหนองแกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาปีห้าสามนะครับผมก็จะเป็นเหรียญรูปไข่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงพ่อในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมส่วนเหรียญ รุ่นแรกที่ออกที่ วัดป่าคุณากร อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นเนี่ยครับจะเป็นเหรียญรูปไข่นั่งเต็มองค์นะครับผมอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผม เนื้อหาที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้จะเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับผมไม่ใช่เนื้อเงินแท้ๆนะแต่ว่าก็ ปริมาณการจัดสร้างนี้ก็จะพอๆกันนะครับผมกับที่ออกที่วัดหนองแกคือประมาณสองร้อยห้าสิบเหรียญนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าเท่าที่สอบถามดูก็จะประมาณนี้ครับสองร้อยห้าสิบเหรียญนะครับผมนี่ฮะจะเป็นสาธิสลักษณ์ของ หลวงพ่อไฉนนะครับผมในลักษณะ นั่งตั่งขาสิงนะครับผม นี่ฮะก็จะมีรูปหลวงพ่อไฉนนะครับผมโค้ดที่ต่อก็จะมี ต่อโค้ดหมายเลขเก้านะครับผมบริเวณสังฆาตินะครับผมแล้วก็ด้านข้างจะ ต่อโค้ดฉอนะครับผมด้านบนจะเป็นยันอุนะฮะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น serial number นะครับผมองค์ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ ก็จะเป็นในลำดับที่สองนะครับผม จากจำนวนสองร้อยห้าสิบเหรียญนะครับผม แล้วก็มีชื่อของหลวงพ่อนะครับผมหลวงพ่อไฉน ฉันทสาโรนะครับ นี่ฮะ เป็น เหรียญนั่งเต็มองค์บนตั่งขาสิงห์นะครับผม มีลักษณะ ค่อนข้างที่จะ ศิลปะการออกแบบค่อนข้างที่จะงดงามนะครับผมนี่ฮะดูริ้วจีวรนะครับผมเป็นธรรมชาติดีมาก เดี๋ยวจะลองมาดู ภาพชัดๆนะครับผมของ โค้ดที่ตอกนะครับผมอันนี้จะมีการเคลื่อนนิดหน่อยนะครับผมที่เป็นโค้ดเลขเก้านะครับตอกบริเวณสังฆาตินะครับผมแล้วก็โค้ดฉอนะครับผมซึ่งเป็น ตัวย่อของชื่อหลวงพ่อเนี่ยนะครับผมเห็นไหมฮะ เหรียญรุ่นแรกที่ออกที่วัดหนองแก โคราชเนี่ยครับผมก็ด้านหน้า ฝั่งขวามือของเราเนี่ยครับก็ตอกโค้ดฉอในลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าฉอที่อยู่ด้านหลังของ เหรียญรุ่นแรกที่ออกที่วัดหนองแกจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็โค้ดที่เป็น serial run number นะครับผม นี่ฮะตั้งแต่หมายเลขหนึ่งจนถึงหมายเลขสองร้อยห้าสิบนะครับผมเนี่ยจะเป็นโค้ดลักษณะแบบนี้นะครับผม การต่อโค้ดเนี่ยจะต้องคมๆนะครับผม บางคนบอกว่า พระใหม่เนี่ยไม่ต้องไปเจาะรายละเอียดอะไรมากนะครับผมแต่อย่าลืมนะครับผมเหรียญของหลวงพ่อไฉนนี่ไม่ว่ารุ่นไหนนะครับผมราคาขยับขึ้นไปเรื่อยนะครับผมลูกศิษย์ลูกหานี่ก็ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับผมยังมีคนจีนอีกนะครับผมที่เป็นจีนไต้หวันจีนแผ่นดินใหญ่จีนมาเลเซียจีนสิงคโปร์อีกนะครับผม ไม่เฉพาะคนไทยเท่านั้นเพราะฉะนั้นราคาการขยับ ของวัตถุมงคล ของหลวงพ่อไฉนเนี่ย ถึงจะเป็นพระรุ่นใหม่ก็จริงนะครับผมแต่ว่าก็ ประมาทไม่ได้เลยนะครับผมกับของปลอมทำเลียนแบบนะครับผมเดี๋ยว มาชมด้านหลังกันบ้างนะครับผม นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยันคล้ายๆกับเป็นยันอุนะครับผมแต่ว่าจะมีการ เล่นขยักขมวดอะไรต่างๆนานานะครับผมจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับอันนี้ก็จะเป็น หมายเลข กำลัง ยันกำลังพุทธคุณต่างๆนะครับผม นะฮะตัวหนังสือจากซ้ายไปขวาเขียนว่าวัดป่าคุณากรนะครับผมแล้วก็ มีตัวอุนะครับผมรุ่นสร้างเจดีย์นะครับผมนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เหรียญรุ่นนี้ถือเป็นเหรียญรุ่นที่สองนะครับผมกราบอย่างที่กราบเรียนนะครับผมแต่ว่าใครจะบอกว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกก็ก็ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะถือเป็นเหรียญรุ่นแรกที่สร้างที่วัดป่าคุณากรอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ฮะเพราะฉะนั้นแล้ว ถึงจะเป็นเหรียญรุ่นที่สองที่ในลำดับของการจัดสร้างเหรียญของหลวงพ่อไฉน แต่ว่าก็ถือว่า เป็นเหรียญรุ่นแรกทั้งทั้งคู่นะครับผมเหรียญหนึ่งออกที่วัดหนองแกปีห้าสามนะครับผมเหรียญนี้ออกปีห้าห้านะครับผมก็เป็นเหรียญรุ่นแรกเหมือนกันแต่ว่าออกที่วัดป่าคุณากรนะครับ นะฮะ การออกแบบวางยันของหลวงพ่อนี่ครับผมค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผมรับกับตัวอักษรนะครับผมซึ่ง ไม่รกจนเกินไปนะครับผมเดี๋ยวมาดูข้างเหรียญ คราวที่แล้วเทปของ เหรียญรุ่นแรกที่ออกที่วัดหนองแกนี่ผมไม่ได้ให้ดูด้านข้างเหรียญนะครับผมต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ทักกันเข้ามาว่าอยากดูด้านข้างเหรียญนะครับผมไว้โอกาสหน้านะครับผมถ้าผมพอมีเวลาก็จะ นำมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ฮะการตัดเหรียญค่อนข้างจะ เรียบร้อยนะครับผมเหรียญ มีความหนา มากกว่าหนึ่งมิลลิเมตรนะครับผมนะครับการตัดจะไม่ตัดชิดเกินไปเพราะฉะนั้นแล้วขอบ เหรียญที่ยกขึ้นที่อยู่ด้านหน้านะครับผมกับ ตัดด้านข้างนี่นะครับผมจะเว้นระยะออกมาหน่อยนึงนะครับผมประมาณ ครึ่งมิลลิเมตรนะครับผมเพราะฉะนั้นจะเห็นรอยขยักนะครับผมด้านข้างนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งไม่ว่าเหรียญรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่นะครับผมใช้เป็นจุดสังเกตได้นะครับผมเพราะว่าการสร้างของปลอมทำเลียนแบบเนี่ยโดยมากไม่ว่าจะเป็นพระเก่าหรือพระใหม่เกิดขึ้นได้เสมอนะครับผมเพราะฉะนั้นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าเราพอที่จะ จดจำได้บ้างก็ จะเป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับผมที่แยกแยะระหว่างของเก๊ของแท้ได้นะครับ เห็นไหมครับร่องตัวตัด ค่อนข้างที่จะสวยงามครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมออกแบบศิลปะนี่ค่อนข้างที่จะลงตัวมากนะครับผมยังไงก็บางคนนี่ท่านมีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของการสักยันต์เสือหัวขาดนะครับผมก็ไปเน้นเรื่องราวที่เกี่ยวกับอักขระลายยันต์ที่เป็นเสือนะครับผมแต่ยังไงยังไงซับก็ไม่อยากให้ ลืมเหรียญนะครับผมที่เป็นปฐมบทของหลวงพ่อนะครับผมถึงแม้ เรื่องราวนะครับผมจะเรียบง่ายนะครับผมไม่มีอักขระลายยันต์รกรุงรัง หรือว่าการออกแบบเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ลายเสือลายอะไรนะครับผมแต่ว่าก็ถือได้ว่าเป็นศักดิ์ศรีของเหรียญรุ่นแรกนะครับผมที่ ศิษยานุศิษย์นะครับผมถ้าเป็นสายตรงจริงๆก็ไม่ควรที่จะ มองข้ามนะครับผมควรจะให้ความสำคัญกับอะไรที่เป็นปฐมบทเสมอนะครับผม นี่ฮะเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อนี่ก็ถือได้ว่า มีความงดงามนะครับผมรายละเอียดเหรียญเนี่ยถือได้ว่าลูกศิษย์ลูกหาที่ เป็นผู้จัดสร้างนี่ก็ให้รายละเอียด ให้ความสำคัญนะครับผมนี่ครับถึงออกมาได้งดงามขนาดนี้นะครับผมนี่ฮะ ก็จะเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงพ่อนะครับผมในลักษณะ เต็มองค์นะครับผมนะครับวางมือไว้บนหน้าตักนะครับผม นี่ฮะดูสง่างามมากครับ ตัวยันถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับผมเพราะว่าท่าน ถือได้ว่า มีความแตกฉานนะครับผมในวิชาคาถาอาคมนะครับผมตลอดจนถึงมีความเชี่ยวชาญในเลขยันต์ต่างๆครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ตัวยันลายยันนะครับผมถึงแม้จะเป็นตัวเดียวกันกับของสำนักอื่นๆนะครับแต่เชื่อได้ว่าการจัดวางเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะจริงๆนะครับผม หลวงพ่อท่านก็จะเป็นศิษย์สายตรงนะครับผมในสายของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม สำหรับในเทปนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่ ได้กรุณานะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพนะครับผมน่ารักมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับเฮงๆรวยๆครับ